ค่ะจอยก็ลงพื้นที่นะคะ ดูข้าวของพี่ละเอียดนะคะ ที่บ้านดอนกอยอำเภอหนองฮีนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ข้าวแอมโกของเรา อ่าลืมถังตักน้ำอีกนะคะ นี่ นี่นะคะ แหงเฝ้าอ่า เราก็มาลงพื้นที่กันเลยนะคะ มาดูข้าวนี่ นี่คนฉีดเนี่ย เห็นไหมถือแอมโกเลยเดี๋ยวจะว่าล้อเล่นล้อเล่นไม่ได้ล้อนะนี่เป็นไง <laughs> เป็นไงนะคะ ของแท้ของแท้นะคะ ของแท้นะคะ ไม่ใช่ของปลอมนี่ เดี๋ยวเราก็จะดูพี่เขาฉีดนะคะ ว่าเขาฉีดยังไงนะคะ เรามาติดตามพี่เขาว่าเขาฉีดยังไงนะคะ แต่ที่ดูดูแล้วเขาฉีดถูกต้องนะคะ แล้วก็ทำไมถึงรู้ว่าถูกต้อง เพราะว่าข้าวสวยงามนะคะ ข้าวสวยงามมากป๋าวีระเดินนำหน้าไปแล้วนะคะ เราก็มาลงพื้นที่กันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูตอนที่พี่เขาฉีดนะคะเขาฉีดยังไงกันค่ะ